สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์ขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับศึกบวกจิตเมืองนนท์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงพริกไทยดำสสต้อยแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินทรงปืนกอสายล่าพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงทรงชนะต่อบุสลีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินโพดำซูจีบะหมี่เกี๊ยวพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดมงคลพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก้องชัยชนายดอนเมืองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับรายการมวยก็อัปเดตตามดังนี้เลยนะครับรายการมวยดีวิถีไทยนะครับอัปเดตตามรายการดังนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับตอนนี้นะครับระบบ YouTube นะครับมีการปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนระบบใหม่นะครับส่งผลให้คลิปวิดีโอไหนๆนะครับที่มียอดวิวน้อยกว่า หนึ่งแสน วิวนะครับอาจจะถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับแล้วก็ส่งผลให้ค้นหาคลิปวิดีโอนั้นๆไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนิดนึงนะครับแนะนำให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะครับกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกนะครับราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้อง แอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังและสำหรับสมาชิกหรือว่าแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลขเจ็ดสี่นะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ห้า ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์นะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณครับทำการแข่งขันณเวทีอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก มาให้แฟนมวยได้ได้ลุ้นแล้วก็รับชมกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือพริกไทยดำสอสอต้อยแปดริ้วนะครับหรือว่าสิทธิ์ป่าโอส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทรงปืนกอสายล่านะครับหรือว่าจิตสารยาหรือว่าชื่อเก่านะครับฤทธิเดชสิทธิ์สารวัตรเดชนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพริกไทยดำนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วนะครับวัยสิบแปดปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ บี ซี เค ยิมนะครับสสต้อยแปดริ้วนะครับมีทางด้านมีคุณกิตติพัฒน์ขัตติยะเตชะตระกูลนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับภูดลสิทธิ์ป่าโอสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะขวาต่อยขวารุนแรงครับหมัดหนักศอกแรงลุ้นต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับสามไฟหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงพริกไทยดำก็มีแพ้คะแนนเสกสรรนะครับ ดี เอ็น King Fitness นะครับที่แม็กซ์สเตเดียมหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกสองนะครับจันนานักชกจากประเทศกัมพูชานะครับที่แม็กซ์สเตเดียมนะครับชกในรูปแบบสามยกนะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับแต่ว่าแล้วก็หายไปนะครับหายไปหนึ่งปีกับอีกหกเดือนนะครับหายไปปีครึ่งนะครับกลับมาก็เคลื่อนไหวชกในรูปแบบห้ายกนะครับในไฟล่าสุดนะครับก็โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะน็อกยกสามนะครับเขี้ยวเสน่ห์ พอปิ่นมณีนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสามไฟสุดท้ายนี้ก็แพ้ไปสองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินทรงปืนนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สกสุไหงยิมนะครับจิตสารยานะครับอยู่ที่นครปฐมนะครับโดยมีทางด้านสกสุไหงแสวงสุขนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกับคุณสมจิตคุ้มแว่นนะครับทรงปืนนี่ก็เป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสูงยาวนะครับเข่าแหลมนะครับตีนหน้าเร็วดักเตะดักแทงอาวุธเร็วนะครับอาวุธหนักแรงนะครับศอกสวนอันตรายนะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็ตะเวนชกอยู่แถบเวทีภูธรซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพิ่งจะ ได้มาวาดลวดลายที่เวทีเมืองกรุงในไฟล่าสุดนะครับไฟล่าสุดก็เข้ามาที่เวทีเมืองกรุงที่อตกสามแห่งนี้นะครับแพ้น็อกยกสองให้กับสมิงดำนะครับอาร์ตแสนตุ้งนะครับหรือว่าลูกสวนนะครับที่เวทีอตกสามวันนั้นโดนฮุกซ้ายของธนาสมิงดำพ่ายน็อกไปในยกที่สองนะครับก็ดูว่าชั่วโมงบินในเวทีเมืองกรุงดูเป็นรองนะครับแล้วก็มาชกในเวทีเมืองกรุงไฟแรกก็แพ้น็อกเลยนะครับไฟสุดท้ายโชว์ไฟโชว์ฟอร์มไว้ไม่สวยนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพริกไทยดำที่ไฟสุดท้ายโชว์ฟอร์มไว้สวยกว่านะครับชนะ น็อกคู่ต่อสู้มานะครับเปรียบเทียบไปแล้ววันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพริกไทยดำสอสอต้อยแปดริ้วครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือทรงชนะตอบุสลีนะครับหรือว่าทอแสงเทียนน้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโพดำซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าชื่อเก่านะครับเก้าโพดำหานราวีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับทรงชนะนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัยสิบเก้าปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ทอแสงเทียนน้อยนะครับโดยมีทางด้านโมเสสทอแสงแสงเทียนน้อยนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับมีบูสลีทอแสงเทียนน้อยนะครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับทรงชนะนี่ก็เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับของรัดมัดตี รุนแรงนะครับบูสู้ดุดันเลยนะครับแต่ฟอร์มหลังๆนี่ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับแต่ว่าแจ้งเกิดในไฟต์ล่าสุดได้แล้วนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงทรงชนะก็มีแพ้คะแนนฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับที่บูลีน่าหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกหนึ่งนะครับซุปเปอร์บอลสิทธิ์นายสิทธิ์ยอดธงนะครับที่อตกสามล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนยอดนักรบแอสสันป่าตองที่อตกสาม สามฟอร์มสุดท้ายนี่ถือว่ายังสะดุดสะดุดอยู่นะครับแพ้ไปสองแล้วก็ชนะหนึ่ง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโพดำก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับโดยเป็นโดยมีทางด้านคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะอาชีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมโพดำนี้ก็เป็นมวยหมัดเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีขึ้นรายการไว้นะครับทรงชนะจะชกกับเห่าดงนะครับนงลักกุ้งเผาแต่ว่าล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นโพดำนะครับก็ดูว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองแต่ก็รู้ตัวรู้ตัวเร็วนะครับรู้ตัวประมาณ วันอังคารฉะนั้นการฟิตซ้อมเตรียมตัวก็ค่อนข้างจะเกือบเกือบเต็มร้อยอยู่นะครับแต่ก็น่าจะเป็นรองทางด้านนักมวยตัวยืนทางด้านฝ่ายแดงทรงชนะอยู่ดีนะครับ โพดำนี่เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลย เข่าในเหนียวนะครับของรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับกระดูกดีนะครับแต่ว่าฟอร์มไม่ดีแล้วก็ที่สำคัญเรือเวทีไปค่อนข้างจะนานด้วยนะครับสามไฟหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินโพดำมีแพ้คะแนนโตโต้ชอเกตวีนาที่เวทีลุมพินีนะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกสี่นะครับเพชรน้ำเอกสสปกรณ์นะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับล่าสุดก็ยังสะดุดอยู่นะครับแพ้น็อกยกสามให้กับอุลต้าอาทิตย์ ไอ เอ ที ที่แม็กซ์สเตเดียมนะครับสามไฟสุดท้ายนี่แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มไม่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ ไฟสุดท้ายที่ชกไว้ก็เดือนธันวาคมปีหกสองนะครับเท่ากับว่าไฟนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินโพดำนี่หายไปสองปีกับอีกสามเดือนเลยนะครับแล้วก็วันนี้มาเข้าเวรแทนด้วยแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่านะครับชื่อมวยมาก่อนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแต่สภาพร่างกายนะครับดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบูตลีนะครับที่ร่างกายดีกว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับยืนระยะมั่นคงกว่าแน่นอนนะครับคู่นี้บทเบียดไปแล้วท้ายๆก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับทรงชนะต่อบูสลีนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่า โอ เค สองศูนย์ นะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับพิมพ์นิยมศูนย์กีฬาวัดเกตนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดมงคลพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับหรือว่าปอเพชรไข่แก้วพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับซันเดย์นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัย ยี่สิบห้า ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับจังหวัดนนทบุรีโดยมีทางด้านบูมเด็กเซียนนะครับอภิปรัตเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะซันเดย์นี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดล็อกลัดตียัดไส้แรงนะครับหมัดนอกหมัดศอกสวนอันตรายบู๊สู้ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานแต่ก็มีหายไปพักหนึ่งหายไปช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้วสองไฟนะครับ สามไฟหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงซันเดย์ก็มีชนะคะแนนแสงตะวันชห้าพยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับแล้วก็หายไปหนึ่งปีกับอีกสามเดือนนะครับหายไปหนึ่งปีกับอีกสามเดือนกลับมาไฟแรกก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะน็อกยกสี่โบวี่ประจิตยิมที่เวทีลุมพินีนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ไปสะดุดนะครับแพ้คะแนนให้กับเพชรสุพรรณทรงพล เค เอ็น ซี ที่อตกสาม สามฟอร์มหลังนี่ก็ชนะไปสอง ชนะไปสองนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งไฟนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดมงคลนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัยสิบเก้าปีฟิตซ้อมอยู่ที่ปอเพชรไข่แก้วนะครับมีคุณถาวรคำสินนะครับอาจารย์ปีชาไข่แก้วเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีทางด้านหมักแหลกซิดอีติสุกโตนะครับทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดมงคลนี่ก็เป็นมวยขวาครับครบเครื่องเตะขาเจาะยางปั้มฟัดรัดตียัดไส้แรงครับต่อยหมัดศอกสวนอันตรายบู๊สู้ดุดันนะครับสามไฟหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดมงคลก็มีชนะคะแนนนาตาลีสอสละชีพนะครับที่ตะวันนาหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยางดำพุ่มพันม่วงนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนสามกอเกียรติทรงฤทธิ์ที่ฉะเชิงเทราสามฟอร์มหลังนี่ชนะไปสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับซันเดย์ชื่อชื่อมวยมาก่อนนะครับกระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูได้เปรียบนะครับได้หนุ่มได้สดได้ห้าวนะครับแต่ว่าผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชอบเรื่องความเก่าเรื่องกระดูกมวยนะครับชื่อมวยมาก่อนนะครับอาจจะหยุดไปช่วงหนึ่งก็จริงนะครับแต่ว่าได้กลับมาหายใจไปแล้วสองไฟดูว่าสภาพร่างกายเริ่มที่จะกลับมาเต็มร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับน่าจะช่วยได้เยอะนะครับบทเบียดไปแล้วนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับปรับเปลี่ยนแล้วก็อัปเดตล่าสุดเลยนะครับฝ่ายแดงนะครับก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับหรือว่าก้องสยามทอแสงเทียนน้อยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับหรือว่ายอดแสนไกลมบุญสมศรีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ คู่เอกปกติเดิมทีนะครับจะเป็นทางด้านชัยสสต้อยแปดริ้วนะครับจะชกกับอภิวัตสจเล่สจโอเล่ยโสธรนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนล่าสุดเป็นคู่นี้นะครับก้องชัยชนายดอนเมืองจะปะทะกับเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยสิบเก้าปีนะครับ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทอแสงเทียนน้อยนะครับโดยมีทางด้านโมเสสทอแสงเทียนน้อยนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีทางด้านคุณชำนาญบุญจงนะครับหรือว่าชนายดอนเมืองนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับก้องชัยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกสวนอันตรายบู๊สู้ดุดันเลยนะครับสามไฟหลังนะครับมีชนะคะแนนฉลามดำนายวิทย์ทุ่งส่งนะครับที่อตกสามหลังจากนั้นก็ชนะนอกยกสามนะครับเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วนะครับที่อตกสามล่าสุดนี่ไปชิงแชมป์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้นะครับไปแพ้คะแนนให้กับเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งส่งที่อตกสามวันนั้นโดนนับไปก่อนในช่วงต้นต้นเกมนะครับสุดท้ายก็เลยแพ้คะแนนให้กับทางด้านเพชรทองแล้วก็ไม่ได้แชมป์ไปนะครับฝ่ายล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยนะครับสามไฟหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยก็มีชนะไปสองแล้วก็แพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแปดริ้วนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับโดยมีทางด้านเสี่ยอันสุขุมวิทนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีทางด้านสจวิชิตอ่องละออนะครับเป็นผู้จัดการ ของทางด้านเพชรแปดริ้วนะครับเพชรแปดริ้วนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมแข้งขวาแรงอาวุธเร็วนะครับในขวางหน้าแทงยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับแต่ว่าปลายปลายนะครับโดนบทเบียดโดนบทโดนเบียดโดนบี้ไปปลายนี่หัวจิตหัวใจดูไม่ค่อยดีนะครับแผ่วให้เห็นหลายไฟเหมือนกันนะครับแต่ก็ดีกีนะครับดีกีก็ไม่ธรรมดานะครับดีกีแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เวทีอตกสามแห่งนี้ล่าสุดเลยนะครับหมาดๆเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแปดริ้วมีแพ้น็อกยกสามนะครับพิชิตชัยมสุดประเสริฐนะครับที่บูวารีนาหลังจากนั้นก็พลิกแพ้นะครับฉลามดำนายกวิทย์ทุ่งส่งที่อตกสามต้นๆนี่นำไปก่อนหลายช่วงตัวเลยนะครับทำท่าจะกินคล่องคออยู่แล้วนะครับไปปลายนี่หมดแรงพลิกแพ้ให้กับฉลามดำนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับล่าสุดเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ที่เวทีอตกสามนะครับต้นๆก็นำก่อนนำไปก่อนนะครับชกกับทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะต้นๆก็นำไปก่อนหลายช่วงตัวอีกเหมือนกันนะครับปลายๆก็โดนทางด้านศักดิ์เล็กบทเบียดบี้มีแผ่วมีปลายปลายมีแผ่วให้เห็นอีกไฟหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังประคองตัวนะครับเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะในไฟล่าสุดได้นะครับแล้วก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เวทีอตกสามจิตเมืองนนท์ได้สำเร็จนะครับสามไฟหลังนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแปดริ้วก็แพ้ไปสองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับจะสังเกตดูว่าสองไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแปดริ้วนี่มีปลายปลายโดนบทโดนเบียดโดนบี้แล้วมียุบย่นให้เห็นทั้งสองไฟเลยนะครับดูว่าแรงปลายไม่ค่อยดีด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนี่วันนี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับฉะนั้นการเตรียมตัวฟิตซ้อมถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับขนาดว่าการเก็บตัวฟิตซ้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพชรแปดริ้วยังมีแกว่งมีแผ่วไปปลายให้เห็นทั้งสองไฟที่ผ่านมานะครับแล้วไฟนี้การเตรียมตัวฟิตซ้อมไม่เต็มร้อยด้วยนะครับดูว่าโอกาสที่จะแผ่วปลายปลายท้ายๆมีเป็นไปได้สูงนะครับฉะนั้นบทเบียดไปแล้วคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องชัยชนายดอนเมืองนะครับดูว่าเวทพิกัดก็ดูได้เปรียบด้วยเพราะว่าล่าสุดนี่ไปชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มาล่าสุดแต่ว่าพลาดท่าแพ้ไปนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชิงแชมป์แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยก็ดูได้เปรียบด้วยแล้วดูดูเรื่องหัวจิตหัวใจก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่าไปปลายเพชรแปดริ้วฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่ามีแผลมีแกว่งมีแผ่วให้เห็นทั้งสองฝ่ายล่าสุดนะครับหัวจิตหัวใจของทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยก็ดูดีกว่าด้วยบทเบียดไปแล้วนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงก้องชัยชนายดอนเมืองครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ